สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกแนวทางในการหาตัวเลข3ตัวตรงแม่นๆกันค่ะ โดยเราก็จะมีสูตรมาคำนวณให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันนะคะ แต่ก่อนจะไปดูผลงวดที่ 16 มีนาคม 2563 ที่จะถึงนี้ เราขอย้อนไปคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตร สูตรนี้นะคะก็จะมี 3 สูตรย่อยๆด้วยกันค่ะ สูตรแรกนะคะก็คือหลักแสนบวกหลักหมื่นบวก10บนบวก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างและบวก1คงที่ค่ะ สูตรที่2นะคะก็คือหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก10บนบวก10ล่างและบวก1คงที่ค่ะ สูตรสุดท้ายนะคะ สูตรที่3นั่นก็คือหลักพันบวก10บนบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก2คงที่ค่ะเอาละค่ะ เราก็มาคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ โดยการคำนวณของแต่ละงวดเนี่ยเราก็ต้องใช้ผลของงวดก่อนหน้า1งวดค่ะก็นำผลของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมามาคำนวณเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็วางตัวเลขให้ตรงตามสูตรค่ะ สูตรแรกนะคะ เราก็จะได้ตัวเลขเป็นเลข 7 บวกเลข 8 บวกเลข 0 บวกเลข 0 บวกเลข 9 บวกเลข 4 บวกเลข 1 คงที่ค่ะผลบวกนะคะ เอาแค่หลักหน่วยค่ะ ก็จะได้เลข 9 มาต่อกันที่สูตรที่ 2 กันเลยค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็นตัวเลขเลข 7 บวกเลข 7 บวกเลข 8 บวกเลข 1 บวกเลข 0 บวกเลข 9 บวกเลข 1 คงที่ค่ะ ผลบวกที่ได้นะคะ ก็จะใช้แค่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะ แล้วก็หาตัวเลขสุดท้ายจากสูตรที่ 3 กันต่อเลยค่ะก็จะได้ตัวเลขเป็นเลข 1 บวกเลข 9 บวกเลข 9 บวกเลข 9 บวกเลข 4 บวกเลข 4 บวกเลข 2 คงที่นะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นเลข 8 ค่ะ และเลขท้าย 3 ตัวงวดที่ 1 มีนาคม 2563 ก็คือ 938 ค่ะ ก็ตรงตามที่ผลออกนะคะ เอาละค่ะ ก็มาถึงงวดที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คืองวดที่ 16 มีนาคม 2563 นั่นก็คืองวดของวันนี้นี่เองก็นำผลของงวดที่แล้วมาเลยค่ะ แล้วก็คำนวณตามสูตรทั้ง 3 สูตรเหมือนเดิมนะคะ สูตรที่ 1 ก็จะได้ตัวเลขเป็นเลข 8 บวกเลข 7 บวกเลข 3 บวกเลข 3 บวกเลข 9 บวกเลข 8 บวกเลข 1 คงที่ค่ะ จะได้ตัวเลขแรกนะคะ เท่ากับ 9 ค่ะ มาต่อกันที่สูตรที่ 2 ค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเลขเลข 8 บวกเลข 8 บวกเลข 7 บวกเลข 5 บวกเลข 3 บวกเลข 9 บวกเลข 1 คงที่ค่ะสูตรที่ 2 เราก็จะได้เลข 1 มาค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ เราก็มาหาตัวเลขสุดท้ายกันเลยค่ะ สูตรที่3นะคะเราก็จะได้เป็นตัวเลขเลข5บวกเลข9บวกเลข9บวกเลข9บวกเลข8บวกเลข8บวกเลข2คงที่ค่ะผลลัพธ์นะคะก็จะเท่ากับ0ค่ะและเลขทุกตัวที่ได้มานะคะมันก็คือผลบวกที่เราบวกแล้วแต่ว่าเราเนี่ยใช้แค่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะก็จะได้เลขเด็ดในงวดที่16มีนาคม2563นะคะเลข3ตัวตรงๆตัวเดียวโดดๆนั่นก็คือเลข910ค่ะสูตรนี้นะคะเราจะให้คุณแค่ตัวเดียวไม่ต้องไปปวดหัวกับการเลือกเยอะค่ะเรามารอลุ้นผลพร้อมกันนะคะว่าจะตรงหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกค่ะว่าการคำนวณที่เราคิดมานั้นถือเป็นแนวทางให้คุณได้เลือกซื้ออีกช่องทางหนึ่งเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วยอย่าลืมนะคะถ้าคุณอยากรู้เรื่องเลขเด็ดหวยดังเรื่องเร้นมุมลับและสูตรคำนวณเลขเด็ด3ตัวตรงแบบนี้อย่าพลาดที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องราวเฮงๆกับงวดนี้รวย